เล่นงานที
สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำหวานก็หัดแต่งหน้าเป็นครั้งที่สองก็ รู้สึกว่า
ไม่ว่า
จะดีกว่าเดิมนิดหนึ่งนะคะ
เคียงข้างเธอ เราคือเพื่อน
แล้วดีกว่าเดิมไหมก็มาบอกด้วย หรือแย่กว่าเดิมก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคนเรานะคะยังไงมันก็ ต้องมีแย่ ต้องมีตรงนึงที่แย่ เหิดช่างมืออาชีพเขายังทำโอ้โห มันไม่ใช่ว่าจะดีหมดหน้ามันต้องมีตรงหนึ่งที่ไม่ได้อะค่ะ เช่น รากคิ้วโก่งไปหนาไป อะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องมีตรงหนึ่งแหละ หรือไม่ก็หลายตรงเลย ไม่เป็นทางหรอกว่าจะสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะคะ เป็นไงครั้งที่สองแล้ว เราจะไปดูคิ้วกันก่อน ดูคิ้วข้างแรกนะ ข้างแรกนี่ ข้างที่สอง ข้างต่อไปตา สีตานะคะ แล้วก็นี่ แก้ม ปาก เป็นไงคะ มีที่ติไหม บอกกันด้วยนะ ครั้งที่สองหัดแต่งหน้า บอกกันด้วย นี่ คิ้ว
เดี๋ยวซิน
เปลือกตา
ยิ้มมันบอกหรือเปล่าซิน
แก้มปาก แล้วก็บอกกัน ไม่เป็นไร ไม่โกรธ บอกกัน แค่บอกว่าไปปรับปรุงให้มันดี ดีกว่าไม่บอกแล้วไม่ปรับปรุงทำอย่างนี้ ยิ่งจะมีคนไม่ชอบเยอะ โอเคนะ บ๊ายบาย
แกต้องการอะไร
ฉันต้องการ